สวัสดีชาว CabalMobile ทุกคนครับ วันนี้อยู่ผมนะครับ ช่อง MR179 นะครับ โอเคครับณวันนี้เดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมนะครับของ เอ็น พี ซี ยู ที่เข้ามาใหม่นะครับ เป็นกิจกรรม Special Box นะ อ่า กล่องนี้นะครับ สิบห้า เอ็ม นะ เป็นกิจกรรมผ่านเงิน M ในเซิร์ฟนั่นแหละนะ แต่ว่า อ่า เห็นคนเปิดได้เยอะนะครับ เห็น เห็นคนเปิดได้เยอะมาก ตอนแรกก็กะว่าจะเปิดอยู่แล้วนะ แต่ว่า เอ้ย เห็นคนเปิดได้เยอะก็เลยว่า ไหนเรามาเปิดเร็วสักหน่อยแล้วกันนะครับ งบที่จะเปิดรอบนี้คือ ห้าร้อย เอ็ม นะครับ ห้าร้อย เอ็ม เนี่ย น่าจะได้ประมาณสัก อ่า ประมาณสักสามสิบกว่ากล่องตรงนั้นนะครับผม ประมาณสักสามสิบกว่ากล่องตรงนั้น เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะได้อะไรบ้างนะ มันจะดีจริงหรือเปล่า หรือว่า อ่า เขาดวงดีเฉยๆนะครับ อ่า แอดมินงบแค่นี้แหละ ประมาณ ห้าร้อย เอ็ม นะครับ อ่า ทีนี้เราลุยกันเลยนะ อ่า เดี๋ยวเราจะเปิดทีละห้ากล่องเหมือนเดิมครับผม นะ เราจะเปิดทีละห้ากล่อง ห้ากล่องแรกครับผม test ก่อนนะ test ก่อนดีกว่า นะ กล่องหนึ่ง อันนี้เป็นยาปีก ยาปีกห้าแสนเหรอ ยา โอ้โห ยาปีกห้าแสนสิบห้า เอ็ม นี่ถือ ถือว่าแพงจัดเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวเปิดอีกกล่องนึงแล้วกันนะครับ test เอ้ย ยาปีกแล้วอ่ะ ทุกคน ไอ้กล่องหนึ่ง โอ Extreme Core Level หก นะครับ แล้วก็อีกกล่องหนึ่งเป็นยา เลเวล สี่ สองร้อย เดี๋ยวไปดูราคา Extreme Core Level หก ก่อนนะครับ ปึ๊บ สาม เอ็ม โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราจะบอกสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าในกล่องนี้นะครับ ในกล่องนี้เนี่ยของแร่ๆก็จะเป็นพวกสามัญนะ จะเป็นพวกสามัญพวกเจาะแดงเจาะขาวอะไรประมาณนั้นนะครับ พวกคอสตูมมีหมดนะครับในนี้ แล้วก็ของในนี้มีผูกมัดตัวละครแค่ชิ้นเดียวก็คือ อ่า ยาเจียมนะครับ นอกนั้นมันซื้อขายแลกเปลี่ยนได้หมดนะ แล้วก็ อ่า ของพวกที่แบบไม่ค่อยมีราคามันก็เยอะนะครับในนี้นะ แต่ว่าคือกล่องรอบนี้มันมาสุ่มน้อยมากก็เลยมันมีโอกาสออกของแรสูงนะครับ เท่า เท่าที่สังเกตดูนะ อ่ะ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราซื้อมาสิบกล่องนะ เออ ซื้อมาเลยเพื่อน โอเค แล้วเราจะเปิดทีละห้ากล่องนะครับ ปึ๊บ Perfect Call สิบ นะ โอ้โห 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 ถือว่าเน่านะครับ เพราะว่า Perfect Call Level สิบ เนี่ย ไม่น่าจะแพงนะ Perfect Call High เนี่ย สิบ เอ็ม เท่านั้นเองนะครับ นะตามคาดนะครับว่ามันไม่น่าจะแพง อ่ะ ต่อไปแล้วกันนะครับ เมื่อกี้มันมีแซมมากล่องหนึ่งใช่ไหม ก็เปิดไปก่อนกล่องหนึ่งโอ้ย อันนี้เป็นที่คราฟการแตกเข็มขัดครับผม อันนี้เป็นที่คราฟการแตกเข็มขัดนะ มีราคาหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราเช็คดู หนึ่งจุดห้า นะ ก็ ก็เท่ากับว่าไม่มีราคานะครับผม อ่ะ เราไปอีกห้ากล่อง อันนี้สวยอยู่ สวยอยู่ สวยอยู่นะครับ เอส ซี Core Package Premium นะครับ กับ อ่า Epic นะ แล้วก็ เอส ซี Core ห้า นะครับ โอเค อันนี้สวยนะครับ อันนี้ขายได้เลยใช่ไหมเนี่ย ถ้าเราตั้งเป็นถุง เท่าไหร่ สิบเก้า เอ็ม นะครับ เอ้ย ทำไมมันถูกจังวะ อันนี้ สามสิบสี่ เอ็ม นะครับ อ่า Epic เนี่ยสุ่ม อ๋อ Epic เนี่ยสุ่มตั้งแต่หกครับ สุ่ม อ่า สุ่ม อ่า สุ่มตั้งแต่ Extreme Core Level หก จนถึง สิบ หรือ สิบสอง เลยนะ ส่วน อ่า ส่วนอันนี้สุ่มแปดกับเก้านะครับ โอเค อย่างนี้นี่เองนะครับ อ่ะ เราไปกันต่อนะ อาจจะเปิดได้ไม่เยอะนะครับ แต่จะพยายามเปิดให้ดูว่าของมัน ของในเนี้ยมันออกง่ายจริงหรือเปล่านะครับผม โอเค อีกห้ากล่องไป โอ้โห ยับ โห ยับเลย อันนี้คือยับเลยนะครับ โอ้โห ยับเลยแบบ โอ้ เน่าจริง อันนี้เน่า เน่าจัดเลยครับ อ่ะ ไปอีกห้ากล่องครับผม อะไรเนี่ย เอ้ย Extreme Upgrade Sealstone เดี๋ยวนะ เอ้ย เอ้ย มัน เอ่อ งบ ห้าร้อย เอ็ม เรามันจะกำไรหรือเปล่าวะ อันนี้ สามสิบหก เอ็ม นะครับ อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ ร้อยยี่สิบ อ่ะ อันนี้ ร้อยยี่สิบ มีอันไหนได้มี อันนี้ถูกนะครับ สอง เอ็ม โอเค เดี๋ยวเรามาสรุปกันท้ายคลิปแล้วกันนะครับว่า อ่า มันกำไรหรือเปล่า แต่นี่ต้องบอกตรงว่ามันอยู่ที่ดวงด้วยนะครับผม อ่า ตรงนี้เนี่ย เมื่อกี้แอดมีประมาณ แปดสิบ เอ็ม นะครับ เดี๋ยวแอดจะซื้อประมาณสัก ร้อยยี่สิบ เอ็ม นะ แล้วก็เปิดไปเลยทีเดียวนะครับผม โอเค แปดกล่องพอดีนะครับ แปดกล่องจัดไป อ๋อฮะ อ๋อฮะ เอาว่ะ อ่า อันนี้จะครับ จะเป็นใบสุ่มนะ จะเป็นกล่องสุ่มใบออฟคอสตูมนะครับ ใบออฟคอสตูมมอเตอร์ไซค์นะครับผม อ่ะ อันนี้จะเป็น Epic นะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่ Epic ดิ Extreme นะครับ อันนี้ขายได้เลยไหม ถ้าขายได้เลยเราไปดูราคากันก่อนนะครับ อ่า สามสิบห้า เอ็ม นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะตีคร่าวๆกันว่า ห้าร้อย เอ็ม เนี่ยเราได้คืนมาเท่าไหร่นะครับ อันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ใช่ไหม เมื่อกี้ สามสิบห้า ตีว่าเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ หนึ่งร้อยแปด แล้วนะ หนึ่งร้อยแปด อันนี้เท่าไหร่ หนึ่งร้อยสี่ เอ็ม ตีว่า หนึ่งร้อย เอ็ม แล้วกันนะครับ เป็น สองร้อยแปดสิบ นะ อันนี้ สิบเก้า เอ็ม สิบเก้า เอ็ม ตีว่า ยี่สิบ เอ็ม นะครับ ก็เป็น สามร้อย ละ อ่า พวกนี้มันถูกอะ พวกนี้มันถูกไม่นับแล้วกันนะครับ เนี่ย เออ ยาปีกล่ะ ยาปีกขายได้นะ ขายได้ประมาณสัก สิบ เอ็ม นะครับผม สามร้อยสิบ นะครับ เอ่อ ประมาณ ประมาณ สามร้อยสิบ เอ็ม ประมาณนะ ประมาณ สามร้อยยี่สิบ เอ็ม นะครับ ก็ขาดทุนนะ อ่า ว่ากันตามตรงคือขาดทุนนะเนี่ย เออ อ่ะ ทีนี้นะครับ อ่า เราขาดทุนนะ ทีนี้เราจะมาเปิดกล่องสุ่มกันต่อนะครับ ไบออฟคอตูม มอเตอร์ไซค์แบรนด์แรกที่ออกมาก็คือ ดีเฟน โอ้โห บอกเลยว่าราคาหดหายไปเป็นเท่าตัว นั่นไง โอ้โห เน่าจัดนะครับ เน่าจัดเลยนะ อันนี้นะครับ กดปั๊บ โอ้โห ขายปกติดีกว่านะบอกตรงนะ ถ้าแม่ง ถ้าไอ้ ถ้ามันจะออกขนาดนี้นะ มา อีกสามถุงไป ปึ๊บ แปด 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 นะครับ เดี๋ยวเรามาดู เอซิมคอเลเวลแปดนะ มีราคาหรือเปล่า โอเค เม็ดละยี่สิบห้า เอ็ม เม็ดละยี่สิบห้า เอ็ม ถือว่า ถือว่าดีขึ้นนะ อ่ะ ถุงทองนะครับ ถุงทองนี่จะสุ่ม เลเวลสิบกับเลเวลสิบเอ็ด เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าถุงทองขายเท่าไหร่นะ ถุงทอง ถุงทองนี่ร้อยยี่สิบนะครับ เดี๋ยวเรามาดู Extreme อี เอ็กซ์ นะ Extreme Core โอ้โห search ไม่เจอด้วยนะครับ เอางี้ดีกว่า เอานี้ดีกว่า Extreme Core พิมพ์ถูกไหมวะ อ๋อ ไม่ถูกอีกนะครับ อ่า หาเลยดีกว่านะ อัปเกรดไอเทมนะครับผม Core อ่า Extreme Core Level สิบ นะครับ ถ้าเราได้ สิบ เนี่ย มันจะอยู่ที่ ร้อย เอ็ม นะ ถ้าเราได้ สิบเอ็ด มันจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คือถ้าเราอยากจะได้กำไรมากกว่าถุงทองเพียวๆ คือ สิบเอ็ด เท่านั้นนะครับ เปิดไป ปั๊บ อันนี้เป็นเลเวลสิบ นะครับ จบ นะ เนี่ย นี่คือของสุ่มทั้งหมดครับผม เอาแบบไม่อิงนิยายนะ ของสุ่มทั้งหมด เอาแบบไม่อิงนิยายนะ มันก็จะประมาณนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นกิจกรรมผ่านเงิน เอ็ม นะ เพราะนั้นคือถ้าใคร อยากลุ้นดวงนะครับ อยากจะลองลุ้นดวงดูอ่ะสุ่มกันได้นะครับผมมาสุ่มกันได้ ส่วนถ้าใคร ไม่เชื่อดวงนะครับ ก็ฟาร์มกันต่อไปนะก็ก็กิจกรรมนี้ก็ข้ามไปแล้วกันนะครับผม โอเคครับ วันนี้มีเท่านี้แล้วครับ บ๊ายบายครับทุกคน